ต่อจากนี้ไปเราจะเจริญสมาธิภาวนา การ ในการ เจริญสมาธิภาวนา สิ่งที่ต้องการ ก็คือ ภาวะ ตื่นรู้ ภาวะตื่นรู้ดำรงอยู่ อย่างต่อเนื่อง เพื่อเราจะได้ รู้ เท่าทัน ธรรมชาติ ของตัวเอง จะได้รู้ เป็นประสบการณ์ตรงว่าบุญคืออะไร บาปคืออะไร ความเศร้าหมองคืออะไรความไม่เศร้าหมองคืออะไร ความสุขคืออะไรความทุกข์คืออะไร ถ้าเราไม่ภาวนา สิ่งเหล่านี้ก็เป็นแค่ คำศัพท์ เป็นแค่ทฤษฎี เท่านั้น แต่เราจะมีหลักเราจะมีเข็มทิศในชีวิตเราจะเป็นที่พึ่งของตน ได้ เราต้องดูเราต้องเรียนรู้ จาก ตัวชีวิตของเราโดยตรง วิธีการคือการ วางความวิตกกังวล วางความสนใจ ในเรื่องนอกตัวชั่วคราว เพื่อเราจะมีเวลามีโอกาส สามารถ ดู ใจตัวเอง ส่วนมากเราจะดูแต่กาย กายนอก เราจะสนใจ แต่สิ่งที่มากระทบ ทางตาหูจมูกลิ้นกาย นี่เราฝืน นิสัยฝืนความเคยชิน ก็แน่นอนแล้วว่าจะต้อง มีความรู้สึกเครียด อยู่บ้างเพราะเรา กำลังเปลี่ยนนิสัยอยู่ มันต้องใช้ความอดทน ใจเย็น ถ้าเราเชื่อว่าการมารู้จักกับตัวเอง คุ้นเคยกับธรรมชาติตัวเองมีหลัก ในการละบาปบำเพ็ญกุศลที่ชัดเจน ถ้าเราเชื่อว่า สิ่งนั้นน่าจะเป็นประโยชน์ต่อชีวิต เราจะมีกำลังใจ อดทนต่อความ ยากลำบากในเบื้องต้น สิ่งแวดล้อม ก็มีส่วนช่วย ถ้าเราอยู่ใน สถานที่ ไม่มี สิ่งใดมาชวนให้เราหลง เราเพลิน อยู่ในบรรยากาศที่ สงบพอสมควร ที่เรารู้สึกปลอดภัย รู้สึกอบอุ่น ในการ ทำวัดสวดมนต์ ก็มีส่วน ในการทำให้คนที่มาจาก ที่ต่างๆที่ไม่รู้จักกัน เราจะได้รู้สึก สมานสามัคคีกัน เป็นเพื่อนกัน ช่วยให้ทุกคนรู้สึกว่าอยู่ในสถานที่ปลอดภัยและอบอุ่น นั้นกล่าว การสวดการ สาธยายคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ช่วยน้อมจิต ไปสู่หลักธรรมการนั่ง เราทุกคนก็คงจะมี ข้อขัดข้องบ้าง ไม่มากก็น้อย แต่ถ้าเป็นได้ ต้องการให้นั่ง ขัดสมาธิ อย่าไม่ พิงสิ่งใด นั่งตัวตรงแต่ไม่เกร็ง แต่เรานั่งตัวตรง ในลักษณะนี้ เราจะเริ่มสัมผัส ความเป็น ที่พึ่งของตน เริ่ม ในระดับกายไปก่อน และต้องการ ให้ร่างกาย อยู่ใน ภาวะที่พอดี ต่อการพัฒนาจิต การนั่งตรงแต่ไม่เกร็ง ความนิ่งของกาย ก็เป็นการสร้างเหตุปัจจัย เพื่อความ นิ่งความ หนักแน่นมั่นคง ของจิตใจต่อไป แล้วก็สำรวจความรู้สึกในกาย ตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้า เพื่อเป็นการคุ้นเคยกับกายของตน และเพื่อเป็นการ ฝึกสติในเบื้องต้น การสำรวจก็คือการรับรู้ต่อธรรมชาติ อย่างเป็นกลาง ไม่ยินดีไม่ยินร้าย ไม่ปรุงแต่ง ความรู้สึกในศีรษะ หายใจเข้าหายใจออก สักแต่ว่ารับรู้รับทราบว่ามีความรู้สึกอะไรบ้างอยู่ตรงนั้น ไม่ต้องนึกเป็นภาพ ไม่ต้องจินตนาการ เอาแค่ความรู้สึกที่ปรากฏอยู่ตรงนั้น เป็นที่สังเกต และความรู้สึกในใบหน้า ความรู้สึกในคอ หายใจเข้าหายใจออก ความรู้สึกในแขนในโทษความรู้สึกในไหล่หัวไหล่ หัวไหล่นี่มันเป็นที่ สะสมของความเครียด รู้สึกว่าเครียดอยู่ตรงนั้น เกร็ง ตั้งใจเกร็งสักหนึ่งวินาทีแล้วก็ปล่อย แล้วก็รับรู้ต่อไป ด้วยความรู้สึกในแขนทั้งสองข้าง ข้อศอก ข้อมือมือนิ้วมือ สองข้าง หายใจเข้าหายใจออก ให้รับรู้ต่อความรู้สึก ที่หน้าอกหายใจเข้าหายใจออก และความรู้สึกในท้อง หายใจเข้าหายใจออก ในความรู้สึกในหลัง ตั้งแต่ต้นคอ ลงไปถึง ก้นกบ รับรู้รับทราบต่อความรู้สึกที่ปรากฏอยู่ในหลัง หายใจเข้าหายใจออก รับรู้รับทราบต่อความรู้สึกในก้น สัมผัสกับพื้น ในความแข็ง ที่ปรากฏตรงนี้ความแข็งของกระดูกสัมผัสกับพื้นนี่คือธาตุดิน กำลังรู้กำลังศึกษาเรื่องธาตุดิน ดูความรู้สึกในขา ทั้งสองข้าง ตั้งแต่ต้นขา ถึงหัวเข่า น่อง ข้อเท้าเท้านิ้วเท้า ทั้งสองข้าง จากนี้ไปหายใจเข้าหายใจออกแบบสบายๆมันไม่ใช่ว่าเราเป็นคนหายใจ ไม่ใช่เป็น กิจกรรมของตัวเรา เป็นกิจกรรมของกาย เรารู้ตัวไม่รู้ตัวร่างกายก็หายใจเหมือนเดิม งั้นมีสติรู้ การหายใจของกาย และรู้สึกเหมือน กายเราเป็นลูกโป่ง กำลังพองกำลังยุบ รู้สึกลมหายใจในทุกส่วนของกายตั้งแต่ ศีรษะลงไปถึงเท้า หายใจเข้าหายใจออก ขอให้สังเกตว่าการมีสติอยู่ในปัจจุบัน กับธรรมชาติของลมหายใจ มันสุขสบายดี ไม่ต้องไปหาความสุขที่ไหน แค่รู้ตัวอยู่ในปัจจุบัน ตื่นรู้อย่างผ่อนคลาย อยู่ในปัจจุบัน ความสุขก็ปรากฏทันที ให้กำหนดรู้ความสุข ความสบาย ที่เกิดขึ้นพร้อมกับการมีสติอยู่ในปัจจุบัน ไม่ต้องเอาเรื่อง ทางบ้านมาคิด ไม่ต้องเอาเรื่องคนนั้นคนนี้มากังวล วางไว้ วางไว้ชั่วคราว จิตใจยัง ฟุ้งซ่านมาก อยู่ในปัจจุบันกับธรรมชาติของลมหายใจเข้าลมหายใจออก ไม่ได้เลย ก็กลับไป ดูความรู้สึกในกายตามลำดับ เมื่อกี้นี้อีกรอบอีกสองรอบ แต่ถ้าจิตใจความกระตือรือร้นพอสมควร สนใจ ในการภาวนา ใส่ใจในการภาวนาพอสมควร ขั้นต่อไปคือการ กำหนดลมหายใจณจุดใดจุดหนึ่ง ในกาย จุดที่นักภาวนา เราจะชอบจะนิยม มากที่สุด คือ แถวปลายจมูกริมฝีปาก แต่นั้นไม่ใช่ข้อบังคับ ขอให้ เลือกจุดที่ การสัมผัสของลมหายใจเข้าลมหายใจออกชัดที่สุด แล้วค่อยน้อมจิตไป คุ้นเคยไปรู้จักอย่างสนิทสนม กับธรรมชาติ ของลมหายใจ ไม่ใช่เพ่ง ไม่ใช่บังคับ เหมือนเรามีโอกาสอยู่ใกล้ชิดสนิทสนม กับผู้ที่เรารัก ไม่ต้องบังคับมันเป็นความพอใจของเราอยู่แล้ว อยู่กับลมหายใจ เหมือนอยู่กับคนที่เรารัก ไม่อยากจะทอดทิ้งแม้แต่หนึ่งวินาที พอใจยินดี ที่จะอยู่ใกล้ชิด หายใจเข้าหายใจออก ตื่นรู้ อย่างผ่อนคลาย หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ เราจะใช้คำบริกรรมกำกับ จิตใจไว้กับลมหายใจก็ได้ เช่นหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ เราหายใจเข้ารู้หายใจออกตื่นก็ได้ เผลอก็ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา อย่าพึงท้อแท้อย่าพึงเบื่อหน่าย รู้ตัวว่าเผลอ ตั้งต้นใหม่